โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้นะครับพี่มาแจกเงิน ทรูมันนี่ อีกแล้วนะครับ ก็ เงิน ทรูมันนี่ นะครับ เม้นชื่อมานะครับ เดี๋ยวพี่จะไปส่งเงินให้นะครับ แล้วก็ถ้าพี่เม้นตอบใครแล้ว คนนั้นก็ต้องตอบพี่ด้วยนะครับ ถึงจะได้เงินนะครับ ถ้าช้านะครับ ประมาณสามวันน่าจะไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเก็บให้คนต่อไปด้วยนะครับ พี่อยากให้น้องๆเนี่ยตอบพี่นะครับ บางคนเนี่ยพี่ ให้เป็นผู้โชคดีที่จะได้รับเงินนะครับ แต่ว่ายังไม่ตอบพี่นะก็ ตอบพี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จะแจกเงินให้นะครับ ก็โอเคนะครับ ทุกคนเข้าใจกันด้วยนะครับ ถ้าพี่ ให้คนไหนนะครับ อ่าคนนั้นน่ะไม่ตอบพี่ พี่ก็ไม่รู้จะแจกยังไงนะ พี่ก็ ขอเปลี่ยนคนด้วยนะครับ ก็ง่ายๆครับ ถ้าใครนะครับที่อยากได้เงิน ทรูมันนี่ นะก็ เม้นชื่อมานะเดี๋ยวพี่จะไปแจกเงินให้นะครับ โอเคนะครับทุกคน แล้วก็คลิปนี้นะฮะ หา อะไรที่มันแปลกๆอยู่ในคลิปนี้นะฮะ มีเซอร์ไพรส์นะครับ โอเคครับ บอกแค่นี้นะครับทุกคน มันเป็นคำใบ้ของพี่นะครับ แล้วก็ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่องของพี่เนี่ยคือช่องที่แจกเงินนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ก็กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ กระทืบ Subscribe นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า